สวัสดีค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ไปเลาะกันต่อค่ะ ที่แน่ๆก็พ้อแล้วนี่ดอกหนึ่ง บานเพอเวอร์อยู่ โอ้ย บ่แม่นตั้งเพอเวอร์อยู่ บ่แม่นบานเพอเวอร์ค่ะ นี่ เอ้า มื้อนี้ดอกแรกแหกหมานมาแล้ว ต่อค่ะบัดนี้ เอ้า อีกดอกหนึ่งอยู่นำกัน เก็บแม่นบ่เห็น ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้ว เนาะค่ะเนาะ มีอีกไหม มีอีกไหม ฝนตกเด้อค่ะ สองมื้อมานี่ ตกเบิดมื้อเบิดคืนเด้อค่ะ ฝนหัวก็หยุด จูลี่ก็เลยฟ้าวออกมานี่ล่ะค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ดอกนี้คือล้มพะงางอยู่ละนี่ ทำไมถึงล้มล่ะคะ หัก ดอกนี้หักค่ะ ดอกนี้ แต่งามอยู่ โอ้ สามดอกแล้ว คือ มื้อนี้คืออยู่ ได้สามดอกแล้วค่ะพี่น้อง อันนั้นเด้อค่ะพี่น้อง ทีมงานจูลี่ว่า บอก FC ให้แหน่เด้อว่าซั่น ผักกุ่มผักกาม ที่เอาไปคั้นส้มน่ะ แซ่บว่าซั่นค่ะพี่น้อง <laughs> จูลี่เลยบอก เออ เดี๋ยวสิบอก FC ทางบ้านให้ดอกว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นส่งข่าวมาแล้วเด้อค่ะเด้อ แซ่บอยู่ค่ะ แซ่บอยู่ว่าซั่น ไป เลาะต่อบัดนี้ เลาะต่อก็มาพ้ออีกดอกหนึ่งอยู่นี่ ถืกฝน ดอกเปียกชุ่มอยู่ค่ะ อมน้ำอยู่คือหยังนี่ล่ะ มี FC เม้นเข้ามา บอกว่าพี่จูลี่เอาแต่ดอก เอาแต่ดอกมันก็ได้ เอา คันมันแห้งแล้วเอาแต่ดอกมันไปตากแห้งไว้ถ้ากินว่าซั่น FC เพิ่นแนะนำเข้ามาเนาะค่ะเนาะ <coughs> เอาดอกนั่น หัวเธอไปไหนอะ มีแต่ขาไม่มีหัวเนี่ย ตายแล้ว <laughs> หัวหายอ่ะ หัวเดียว กระเทียมลีบ <coughs> สงสัยอันนั้นกินเด้อค่ะพี่น้อง สงสัยเก้งกวาง เก้งกวางก็มักกินเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดชนิดนี้ อันนี้แห้งแล้วค่ะ แห้งแล้ว นี่มีน้องๆบอกมาเอายอดมัน เอาดอกมันไปเนี่ย พี่จูลี่ไปตากแห้งไว้กินว่าซั่น อันนี้คือสิบ่ไหวค่ะ บ่พออิ่มเนาะพี่น้อง เอาไว้ให้เขาเป็นเชื้อค่ะ นี่สิคือ นี่สิคืออยู่ค่ะ นี่ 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 เอา ได้หลายดอกเติบอยู่อะ มื้อนี้ คืออยู่เบิ่งทรงค่ะ ดอกนี้ก็สวย เอา <laughs> ไม่ งามไม่ของ ดอกนี้ก็หัวก็ขึ้นค่ะ กำลังงามคือกันนี่เขา ดอกนี้ ต่อ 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 อันนั้นเด้อค่ะพี่น้อง มีน้อง FC ผู้หนึ่งเม้นเข้ามาเล่นนำ เพิ่นบอกว่า พี่จูลี่ หนูรู้จักพืชผักหลายชนิดกะย้อนพี่จูลี่กับทีมงานนี่ล่ะค่ะ ว่าซั่น ขอบคุณหลายๆ ว่าซั่น <laughs> FC เพิ่นเม้นเข้ามาเล่นนำค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ <laughs> นึกว่าแม่นคลิปเจ้าของบ่มีประโยชน์ค่ะพี่น้อง จูลี่เฮ็ดคลิปบ่ค่อยมีสาระอิหยังเนาะค่ะเนาะ เห็นคอมเมนต์แล้วก็ดีใจค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ สำหรับคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง ไปต่อบัดนี้ บ่ทันได้พ้ออีกค่ะ เดี๋ยวรออีกจักหน่อยก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 7-8 ดอกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอารอต่อจักหน่อยก่อนค่ะ นี่เด้ นี่นี่ ได้มื้อนี้ค่ะพี่น้อง พอแล้ว พออิ่มอยู่ พอแล้วแลงอยู่ค่ะ แปดเก้าดอกเนาะพี่น้องเนาะ ไปสนะเฮาอะ โง่คืนบ้านค่ะ ลมเป็นสีไล่ๆแล้วค่ะวันนี้ เป็นสีลมวอยๆมาค่ะพี่น้อง ออกป่าดีกว่า ส่ำนี้ก็พออิ่มอยู่ค่ะ ส่ำนี้ก็พอแล้วอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ซั่นล่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ โอ้ย เมื่อย บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะพี่น้อง ออกป่าก่อนค่ะ